เอาละผมอธิบายโจทย์ก่อนนะครับ โจทย์เป็นแบบนี้นะครับ ผมมีรายการสินค้าแบบนี้รหัสสินค้ารายชื่อสินค้าแบบนี้ และจำนวนการขายเป็นแบบนี้ครับ นะ ผมอยากทำ list รายการว่า เอ้ย รายการของผมเนี่ยที่มันซ้ำไปซ้ำมาเนี่ย สรุปแล้วเนี่ยมันมีรายการอะไรบ้าง นะครับ มันมีรายการอะไรบ้าง และ เดี๋ยวผมอยากสรุปจำนวนว่าเอาสรุปแล้วเนี่ยแต่ละรายการอ่ะมันขายได้กี่ชิ้นกี่อันกันแน่ นะครับ ฉะนั้นโจทย์เราตรงนี้เราต้องการจะรู้ว่า เฮ้ย list อันเนี้ยที่มันไม่ซ้ำกันเนี่ย รายการสินค้าของเราเนี่ยมันคืออะไรบ้าง นี่คืออยากจะทำ list นี้ขึ้นมาครับ นะครับ บางคนก็บอกว่ารายการ list แบบนี้ถ้าเราคิดว่ารายการที่ไม่ซ้ำนะครับ จริงๆแล้วเราสามารถใช้เมนูเมนูหนึ่งใน Excel นะครับเราเรียกว่าเมนูชื่อ data แล้วก็ remove duplicate ใช่ไหมครับ เราสามารถ remove duplicate ออกไปได้นะครับ แต่การ remove duplicate แปลว่าทุกครั้งทุกวันเราต้องจัดการทำการ remove duplicate ถูกไหมครับอ่า remove duplicate มันไม่ดีตรงที่ว่าเราต้องไปทำ list แบบนั้นเสมอนะครับ วันนี้เราอยากจะเปลี่ยนวิธีคิดใหม่ว่า เอ้า ถ้าเราไม่ใช้ remove duplicate เรามีเครื่องมืออะไรเจ๋งๆนะครับ ใช้เครื่องมือเจ๋งๆ เราวันนี้เราบอกว่าเราจะเขียนสูตรเอาแล้วกันนะครับ เขียนฟังก์ชันเอานะ เขียนฟังก์ชันแล้วก็บอกว่าถ้าพรุ่งนี้ข้อมูลของฉันมีเพิ่มขึ้นมานะ เพิ่มขึ้นมาฉันก็จะมาต่อ แล้วก็ขยายพื้นที่สูตรของฉันลงไป ฉันก็ได้รายการสินค้าใหม่ขึ้นมาเรื่อยๆ แล้วก็หยิบชื่อสินค้ามา แล้วฉันก็จะ sum จำนวนสินค้าเข้ามานะครับ sum if ขึ้นมานะครับ ฉะนั้นเราจะเขียนฟังก์ชันเพื่อ list รายการสินค้าเนี่ยเขียนยังไงดี นะครับ เขียนฟังก์ชันใช้สูตรอะไรดี ในการหยิบข้อมูลมาให้มันซ้ำกันเลย นะครับนะ โอเคนะครับ คือโจทย์ของเราเป็นแบบนี้นะวันนี้นะครับ โจทย์เรา เพราะฉะนั้นฉันจึงสร้างพื้นที่พิเศษขึ้นมาครับ เรียกว่าใช้คอลัมน์ช่วยนะครับ คอลัมน์ช่วยใช้ตัวช่วยนะ คอลัมน์ตรงนี้นะครับ ผมตั้งชื่อว่าเป็นคอลัมน์ index นะครับ index ของข้อมูลของผมนะครับ เอาเป็น data index ดีกว่านะครับ เป็น data index นะครับ เพราะฉะนั้นโดยความคิดผมก็คิดว่าเอาละผมต้องสร้างคอลัมน์ index ขึ้นมาหนึ่งคอลัมน์นะ เพื่อบอกว่า เฮ้ย คอลัมน์เหล่านี้แหละ ฉันจะหยิบมาใส่ตรงนี้ นะครับ เราจึงใช้เทคนิคใช้สูตรที่ชื่อว่าสูตร count if นะครับ C O U N T count if วงเล็บเปิด แทนที่จะคลิกคอลัมน์ B อย่างนี้นะ ไม่เอา ลบทิ้งนะ ลบทิ้ง ลบทิ้ง ไม่คลิกคอลัมน์ B แบบนี้นะ ให้ count if ตั้งแต่ บี สี่ ใส่ colon เข้าไป มันจะว่าตั้งแต่ บี สี่ ถึง บี สี่ เลย ใช้ reference cell ช่วยนะครับ ใช้ string ล็อกคำว่า บี สี่ ตัวหน้าเอาไว้นะครับ แล้วก็ล็อก บี สี่ ตัวหน้า เอฟ สี่ ล็อกไว้นะครับ แล้วก็คอมมาให้มันนับค่าของ บี สี่ ใส่วงเล็บปิด เราได้เลขหนึ่งนะครับ ถ้าเราลากสูตรลงมาหนึ่งบรรทัด ลากลงมาหนึ่งบรรทัด ลากลงมาฟรึบหนึ่งบรรทัด เราได้เลขสองอ้าวทำไมได้เลขสอง เลขสอง เลขสอง เพราะว่าสูตรเราตอนนี้มันบอกว่ามันขยาย range ของมันเดิมที่เราบอก บี สี่ ถึง บี สี่ นะ เขา if พื้นที่ บี สี่ ถึง บี สี่ เซลล์เดียว เท่ากับ บี สี่ ใช่หรือไม่ ถ้าใช่มันก็จะเขานับได้เป็นหนึ่ง เมื่อเราลากสูตรลงข้างล่างฟลิปนะครับ reference cell เราก็เปลี่ยนไปจาก บี สี่ กลายเป็น บี สี่ ถึง บี ห้า นะ ลองเช็คดูซิว่ามันมีค่า บี ห้า แล้วหรือยัง เช็คซิถ้ามันมีมันจะได้นับได้เป็นสอง นั่นคือมันนับพื้นที่นี้ฟลิปมี เอ เอ ศูนย์ศูนย์ศูนย์แปด อยู่หรือไม่ มีนี่ไงนับได้สองนะครับ ก็ได้เป็นเลขสองนะ ถ้าลากสูตรลงข้างล่างปึ๊บปึ๊บปึ๊บแบบนี้นะครับ เราก็จะได้หนึ่ง หนึ่ง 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 เพราะว่าสี่ครั้งแรก เจอสี่ครั้งแรกเลยนะ เจอสิบห้าครั้งแรก เจอสิบหกครั้งแรก เจอเก้าครั้งแรก เจอสิบเจ็ดครั้งแรก ลากสูตรลงไปครับปึ๊บเป็นครั้งแรกหมดเลย มีอะไรเป็นครั้งที่สอง เจอเก้านะครับ เจ้าเก้าเจอครั้งที่สองแล้ว อันนี้เป็นครั้งที่หนึ่งของเก้า อันนี้เป็นเก้าเป็นครั้งที่สองนะครับ โอเคนะ เราได้แบบนี้แล้วนะครับ เราก็ลากสูตรลงไปเลยฟึบแบบนี้นะครับอ่าแบบนี้นะ ได้หนึ่ง หนึ่ง หนึ่งความคิดแล้วนะครับ ได้หนึ่งความคิดแล้วนะครับ ต่อไปนะครับ ต่อไปจากเขา if ตรงนี้นะครับ จากเขา if ผมบอกว่านะครับ ผมบอกว่าถ้าเขา if ตรงนี้นะครับเขา if ลงไปแล้วเนี่ยนะครับ มันมากกว่าหนึ่งแล้วเราก็ ถ้ามันมากกว่าหนึ่งแล้วเราก็ผมจะให้มันเป็นค่าว่าง โอเคไหมครับ ถ้ามันมากกว่าหนึ่งแล้วเราก็ผมจะให้มันเป็นค่าว่างนะ ผมจึงเขียนสูตร if ซ้อนเข้ามาหนึ่งครั้งนะครับ บอกว่า if นี่นะครับ การนับแบบเขา if ตรงนี้ของผมแบบนี้นะ ถ้าเขา if ตัวนี้นะ มันมากกว่าหนึ่งแล้วเราก็แปลว่าเราเริ่มเจอตัวที่สอง ตัวที่สาม ตัวที่สี่ของมันนะครับ มากกว่าหนึ่งแล้วเราก็ผมใช้มันเป็นค่าว่างนะครับ ให้มันเป็นค่าว่าง การพิมพ์คำว่าค่าว่างก็คือการใส่ตัวฟันหนูคู่ double quote เข้าไปสองตัว ให้มันเป็นค่าว่างนะครับ แต่ถ้าไม่ใช่ เออ ให้มันเป็นอะไรนะครับ ถ้าไม่ใช่แล้วเราก็ผมให้มันเป็นอะไร ผมจะให้มันเท่ากับ max ของ เอ สาม ถึง เอ สาม บวกหนึ่ง นะครับ max เอ สาม ถึง เอ สาม บวกหนึ่ง ผมก็ใส่ไปเลยครับ max เอ สาม ถึง เอ สาม วงเล็บปิดบวกหนึ่งนะครับ แต่ เอ สาม ตัวหน้าผมใส่ string ล็อกไว้เหมือนกับสูตร count if เลยนะครับ เอฟ สี่ ล็อกไว้ วงเล็บปิดครับ อ่า ผมจะได้อะไรนะครับ ผมจะได้อะไรซึบนะครับ ผมได้บรรทัดแรกกด enter ปั๊บ ผมได้เลขหนึ่ง ผมลากสุดลงข้างล่างครับ ลากตึ๊บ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 ลงไปครับ อันไหนก็ตามที่เริ่มเป็นบรรทัดแรกของข้อมูลใน item นั้นๆ จะขึ้นเป็นเลขหนึ่ง เมื่อเป็นเลขหนึ่งปั๊บ ผมก็ให้มัน max ข้างบนบวกลงมา มันก็กลายเป็น สอง สาม สี่ ห้า หก ลงไปข้างล่างเรื่อยๆนะครับ เราก็ลากสูตรลงไปซึบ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 นะครับ รายการ list ที่โผล่ขึ้นมาเป็นชื่อแบบนี้ได้ เป็นตัวเลขแบบนี้ได้ ถือว่าเป็นรายการที่เป็นค่าแรกที่เราเจอในชุดข้อมูลนั้นๆ โอเคไหมครับ เท่านี้ก็เริ่มเห็นความสว่างที่ปลายอุโมงค์แล้วยังครับ ดับเบิลคลิกสูตรลงไปข้างล่างเลยฟึบนี่นะครับ เรามีสินค้าที่ไม่ซ้ำกันเลยทั้งหมด สิบหก รายการนะครับ นอกนั้นซ้ำกันไปซ้ำกันมานะ เราสร้าง list index นี้ขึ้นนะครับ เพื่อให้เราไม่งงและไม่ลืมนะครับ ไอ้ตรงช่องว่างเนี่ยนะครับ เราอาจจะใส่เป็นคำว่า exclude ex c e x c l e x c l u d e exclude ก็ได้นะครับ เพื่อบอกว่ามันไม่เกี่ยวกับข้อมูลนะ เราไม่เอามันไปนี่นะครับ โอเคเนาะ เมื่อเราได้ list แบบนี้แล้ว เห็นความสว่างยังครับว่าถ้าเราต้องการจะหยิบ VLOOKUP ข้อมูลเหล่านี้เป็นเรื่องง่ายไหมง่ายเลย ถูกไหมครับ ง่ายเลย ว่าแล้วเราก็ VLOOKUP VLOOKUP ข้อมูล lookup อะไรครับ lookup เลขหนึ่งนะ แต่ถ้าเราใส่เลขหนึ่งไปโดดๆแบบนี้ โอ้ชีวิตมันก็จะกลายเป็นเลขหนึ่งอย่างเดียวไม่มีเลขสองถูกไหมนะครับ ฉะนั้นเราก็ต้องใช้เทคนิคคือใช้ค่าอะไรมาช่วยนะ ใช้ค่าอะไรมาช่วยครับ แทนที่จะใส่เลขหนึ่งไปโดดๆเราใช้ฟังก์ชันอะไรมาช่วย ใช้ฟังก์ชัน row ครับ VLOOKUP row เอ หนึ่ง แบบนี้ครับ VLOOKUP row เอ หนึ่ง แปลว่าเราหาค่าเลขหนึ่ง ถ้าเราลากสุดลงไปข้างล่างมันก็ไป เอ สอง มันก็ได้บรรทัดที่สองนะครับ เราก็จะเลขสองนั้นไปหาค่าในตารางนี้นะครับ ในตารางนี้ row เอ หนึ่ง วงเล็บนะครับเออคอมมาไป VLOOKUP คอลัมน์ A ถึง C ครับนะครับ กด เอฟ สี่ ล็อกไว้นะครับ คอลัมน์ index ที่เท่าไหร่เอ่ย รหัสสินค้า คอลัมน์ index ที่ สอง ใส่เลข สอง ครับ คอมมา VLOOKUP ใช้ VLOOKUP แบบ exact match หรือ approximate match ครับ จริงๆแล้วในข้อนี้นะครับใช้ได้ทั้ง หนึ่ง และ ศูนย์ นั่นแหละนะครับ แต่สูตรที่มีประสิทธิภาพดีที่สุดในกรณีอย่างนี้นะครับ เป็นผมนะครับ ผมใช้เลข หนึ่ง นะนะครับ ใช้เลข หนึ่ง นะครับ ใช้แบบ approximate match นะครับ เพราะอะไรครับ เพราะว่ายังไงก็ตามนะครับ ในค่าคอลัมน์ A เนี่ยไม่มีการมีค่าซ้ำแน่นอนนะครับ ฉะนั้นไม่มีค่าซ้ำและและไม่มีค่าซ้ำอย่างเดียวยังไม่พอนะครับ มันยังเป็นค่าที่เรียงจากน้อยไปหามากให้เราเสมออยู่แล้วนะครับ ฉะนั้นการหาแบบ approximate match เนี่ยจะคำนวณได้เร็วกว่าแบบ exact match มากมายนะครับ กรณีนี้ข้อมูลของเรามันมีแค่ไม่กี่บรรทัดเองครับ มี สามสิบถึงสี่สิบ บรรทัดเองนะครับ แต่ถ้าข้อมูลเป็นหมื่นๆเนี่ยนะครับ หลายหมื่น ห้าหมื่น หกหมื่นขึ้นเนี่ยนะครับ การใช้ approximate match กับ exact match มีผลกับการคำนวณมากมายเลยนะครับ เพราะฉะนั้นอันนี้ก็ได้ item มาละ ลากขวาไปผมได้ชื่อสินค้าครับ ลากไปปุ๊บผมได้เอาได้ item มาอีกซึบ บี หนึ่ง อ๋อ ต้องเป็นคอลัมน์ที่ สาม สี่ นะครับ แบบนี้ ผมก็ได้รายชื่อสินค้ามาเรียบร้อยแล้วนะครับ ง่ายไหมลาก list ลงไปข้างล่าง ลาก list ลงไปข้างล่างนะครับ เอาความโชคร้ายมาเยือนแล้ว เราได้อันนี้ขึ้นมาเพิ่ม เฮ้ย มันเกินนี่ว่าทำไม item สิบเอ็ด มา สอง ครั้ง เอ เอ ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง หนึ่ง นะครับ อันนี้เป็นพฤติกรรมของฟังก์ชันที่ชื่อว่าตัว approximate match นะครับ มันหาค่าหาค่าเลขเลขของไอ้เจ้านี้ไม่เจอนะครับ สิบหก เนี่ยครับ มันเจอสุดท้ายคือเลข สิบหก มันจึงไปหยิบทุกอย่างที่มีของค่า สิบหก มาให้เราครับ ก็คือหยิบข้อความของตรงนี้มาให้เรานะครับ เพราะฉะนั้นเราจะแก้ปัญหานี้อย่างไรนะครับเราจะแก้ปัญหานี้ได้โดยบอกว่าถ้าไอ้เจ้า row เนี่ยนะครับ มันเกินมันมากกว่า max ของคอลัมน์ A นี้แล้วเราก็ผมใช้ค่ามันเป็นค่าว่างทันที หรือใช้ว่าเป็น end record ก็ได้นะครับ end data ไปก็ได้นะครับ ให้มันไม่ดึงค่าที่คอลัมน์นั้นมา เพื่อให้เรารู้ว่า อ๋อ มันจบข้อมูลแล้วนะครับโอเคนะ เพราะฉะนั้นเราก็จะเขียนว่านะครับ เขียนสูตรอีกตัวหนึ่งมาเช็คนะครับ เช็คว่าค่าไอ row เอ หนึ่ง เนี่ยนะครับ มันมากกว่าค่ามากสุดของค่าที่เราทำในคอลัมน์ A นี้แล้วหรือยัง ถ้ามากกว่าแล้วเราก็ผมจะให้มันเป็นค่าว่าง หรือให้คำว่า end record นะครับ ผมจึงใช้เขียนอย่างนี้เลยนะครับ บอกว่าปึ๊บ if นะครับ if row เอ หนึ่ง นะครับ มากกว่า max ของคอลัมน์ A นี้แล้วแล้วก็ max ของคอลัมน์ A แล้วแล้วก็นะครับ max ของคอลัมน์ A แล้วแล้วก็ถ้า row เอ หนึ่ง มันมากกว่า max ของคอลัมน์ A แล้วเราก็ผมให้ขึ้นคำว่า end record แต่ถ้ามันไม่มากกว่า แปลว่ามันอยู่ในอันดับที่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก นะครับ มันไม่มากกว่า ให้มันเขียนสูตร VLOOKUP แบบนี้ให้ผมนะ ว่าแล้วผมก็วงเล็บปิดกด enter ครับนะ แบบนี้เสร็จแล้วเราก็ลากสูตรขวา อย่าลืมเปลี่ยนคอลัมน์ index ให้เป็นเลข สาม ด้วย ก็ได้แบบนี้นะครับ แบบนี้แล้วเราก็ปิดเซลล์ลงข้างล่างปึ๊บนะครับ จะเห็นว่าข้อมูลข้างล่างที่มันเลยบรรทัดที่ สิบหก ของข้อมูลเราเนี่ยจะกลายเป็นคำว่า end record ไปเรียบร้อยนะครับ แล้วถ้าหากว่าเรามีสินค้าเพิ่มนะครับ มีรายการสินค้าเพิ่มเป็น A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  หนึ่ง สอง เข้าไปครับ A A เก้าเก้าเก้า แล้วกันนะครับ มันจะได้ไม่ซ้ำเขาเนาะ เป็น เก้า ห้า ตัว หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า เก้า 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 นะครับ อันนี้ก็รายการ my เก้า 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 แล้วกันนะครับ อ่า อันนี้ก็ลากสูตรลงไปซึบได้อันดับที่ สิบเจ็ด ขึ้นมา ไปดูสูตรของเราตรงนี้นะครับ end record เราก็จะหายไป หนึ่ง ตัวกลายเป็น เก้า เก้า ขึ้นมาแทนนะครับ ได้เนาะแบบนี้นะครับ อ่า นะครับ เสร็จแล้วคราวนี้ทำยังไง อยากจะรู้จำนวนนี่ ก็แค่สูตร sum if ขึ้นมาครับ sum if sum if อะไร sum if item เป็นแบบนี้ เอฟ สี่ ล็อกไว้ที่รหัสสินค้านี้ คอมมาให้มัน sum จำนวนมาให้เรา กด enter ปึ้งนะครับ เราก็ได้ข้อมูลเรียบร้อย ซิปแบบนี้เรียงลงไปเลยซิปนะครับ end record ไม่มีข้อมูลอยู่แล้ว ฉะนั้นถ้าวันพรุ่งนี้ยังไม่เจอ end record ก็ให้ลากสูตรลงไปเรื่อยๆ จนเจอ end record นะครับ ให้รู้ว่าเราหยิบข้อมูลมาครบแล้ว วันนี้ก็ขอบคุณทุกคนที่ติดตาม เจอกันในครั้งต่อไปนะครับ สวัสดีครับ